สวัสดีพี่น้อง เข้าสู่ช่วงช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะกับช่องกระเทยเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เฮามา เอางัวเข้าคอกแล้วก็เอาน้ำให้กินแล้วก็เอาหัวอาหารให้กินแล้วเนาะพี่น้องห้ำห้ำกับน้ำบัดนี้เฮาสิเอาหญ้าให้กิน หญ้าไปเกี่ยวมาไว้บนเสาเนาะพี่น้องเนาะหญ้าเจ้าของปลูกนาแล้งเนาะพี่น้องเนาะปลูกพอจะได้ให้งัวกิน เป็นหญ้าปลูกเนาะพี่น้องเนาะหญ้าเนเปีย เนี่ยอ่อนๆเนาะ งัวมาตะลามแล้วก็เกี่ยวให้กินอีกเนาะ เนี่ยถือกล่องผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะถือกล่องผู้เดียว จักถ่ายงัวนำ ก็บ่จักอัน ถ่ายคลิปนำเนาะ ตอนนี้มีงัวอยู่ห้าตัวเนาะพี่น้องสมาชิกใหม่นั่นก็คือตัวที่ห้าเนาะพี่น้องอ่ะ นี่เป็นลูกสาวเนาะ ซื้อยกเนาะพี่น้องเนาะตั้งชื่อเพิ่นว่าซื้อยกเนาะพี่น้องเป็นซี่วายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่เป็น งัวมันเกิดวันที่ห้าเนาะห้ากุมภาเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวพุ่นเดี๋ยวเฮา ไปหากินก่อน นี่คืออีกสองตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่มึง อันนี้ตัวผู้เนาะพี่น้องอันนี้ตัวแม่อันนี้ครบหนึ่งปีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้ เข้าปีเดือนที่แปดเนาะพี่น้องเนาะนี่มึงเพิ่นใหญ่ท่านกันล่ะ ก็มีอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อาหาร ยี่ห้อนี่พี่น้องหนึ่งเจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะให้สำหรับหัวเพิ่น กระสอบละสามร้อยบาทเนาะ สามร้อยสิบบาทนะพี่น้องเนาะ อีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้หัวกระสมไปวันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่น ซื้อนั่งจอยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ซื้อซื้อโรดเนาะพี่น้องอันนี้ซื้อโรด อันนี้ซื้อแจ็คเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นเกิดรุ่น อันนี้เพิ่นบ่ได้ผูกเสือกเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ดื้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นบ่ดื้อบ่ซนบ่หยังซื่อๆอยู่พี่น้อง อันนี้ค่อนข้างจะดื้อนะจักหน่อย บ่ค่อยจะเชื่อฟังปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ชื่อโรด ชื่อแจ็ค พี่น้องพี่น้องสำหรับอันช่องฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อช่องอัน แอ้วบ้านชาติเนาะช่องกระเทยเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มีอยู่ห้าโตวพี่น้อง เป็น ตัวนี้ออกวันที่ห้ากุมภาเนาะอันนี้เป็น ซี วาย เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ซี วาย โต ก่อนนั่นก็คือตัวนี้เนาะค่ะตัวถึกนี่ อายุกับเขาเดือนที่แปดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งกันใหญ่ทอกันกับงัวหนึ่งปีแล้ว อันนี้สำหรับผู้ผูเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ซี วาย เนาะ มึงหัวเพิ่นหัวก็ใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะหัวเพิ่น อันนี้ ซี วาย เนาะพี่น้องเนาะ ซี วาย อัน แล้วก็นี่จักสมเอียงมากเป็นงัวแถมเนาะ เพราะว่าเขาซื้อแม่นั้นมา ตอนแต่ว่าแม่มันจอยเนาะพี่น้องเนาะเขาบ่ฮู้ว่างัวมันท้องเนาะพี่น้องเนาะพอมาอยู่นำเฮาได้ประมาณห้าเดือนเนาะพี่น้องเพิ่นก็ออกลูกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ้วนเนาะเพราะว่ามา เพิ่นว่าเป็นงัวหลองซื้อมาแบบจอยเนาะจอยหนังหุ้มกระดูกจอยนี่น้อยเนาะพี่น้องนี่ ซื้อมาแบบจอย มันมาอยู่นำเฮานี่สี่เดือนห้าเดือนก็ถือกหญ้าแน่กล้วยแน่ห้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยอ้วนขึ้นมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาได้แม่นั้นมา แม่นี่สำหรับแม่นี่ซื้อมาตอนที่แรกนั้นก็อยู่ที่หมื่นเก้าพันเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาแต่ตอนนี้เพิ่นมาให้แล้วเนาะห้าหมื่นกว่า สำหรับแม่นี่เนาะค่ะ ห้าหมื่นกว่าเนาะครับพี่น้อง มันใหญ่หลายเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า งัวจอยตัวจอยซื้องัวจอยมาเนาะคันสิซื้ออยากให้งัว ซื้อ ที่ดีที่สุดก็คือซื้องัวจอยมาแล้วก็เฮามาให้มันอ้วนอยู่กับเฮาถ้ามันอ้วนแล้วมันจะบ่ลงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถ้าเฮาซื้องัวอ้วนมาเนาะพี่น้องมันสิเป็นแบบนี้ นี่ซื้องัวอ้วนมาเนาะพี่น้องพอออกลูกแล้วเพิ่นจะจอยเนาะกินหญ้าปานใดเพิ่นก็จอยคือเก่า จักหัวอาหารหัวหยังเนาะให้กินนั่นเบิดบักหลายเนาะพี่น้องแต่เพิ่นก็บ่อ้วนขึ้น ว่าเพิ่นก็ฉีดยาถ่ายพยาธิไปเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง